ความ content creator มันอยู่ข้างใน
มันอยู่ในจิตวิญญาณ <laughs>
มันอยู่ในจิตวิญญาณมันต้องแบบ มันอยากจะแบบ ถ่ายออกมาให้แบบทุกคนได้เห็นบ้างแบบมันก็เลยแบบ ยกมือถือขึ้นมาถ่ายก็เป็น คลิป แรก ในหมู่บ้านนักกีฬาครับ
ซึ่งผลตอบรับมันดีมาก
ใช่ครับดีมากหลังจากนี้ ก็ยังโฟกัสในเรื่องของการเป็นนักกีฬา
อืม
จักรยานเหมือนเดิมเป้าหมายก็คือ ถ้าเป้าหมายใหญ่ๆใหญ่ๆเลยก็คือโอลิมปิก
อืม
ที่ LA ครับ LA 2028 ส่วนเป้าหมายรองลงมาก็จะเป็นในระหว่างนั้น4ปีนี้ก็จะ อยากที่จะแบบว่า ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในรายการต่างๆที่ว่าเรายังทำไม่สำเร็จ
ก่อนที่จะไปชมคลิปของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากเราครับ เมื่อช่วงปารีสเกมกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาพี่มีโอกาสได้ติดตาม คลิปของเฟรมนะครับก็พบว่าเฟรมเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ครับ <chuckles>
ที่ปั่นจักรยานได้เก่งมากเลยนะ
<chuckles> ครับ
วันนี้ดีใจที่ได้คุยกันนะครับกับเฟรมธนาคารทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการทำคลิปต่างๆบนโลกออนไลน์เนี่ยจุดเริ่มต้นของการปั่นจักรยานจนไปสู่โอลิมปิกมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ เห็น ตั้งแต่เด็กมากๆอะครับก็เห็นแบบเป็นภาพจำว่าคุณพ่อเนี่ยชอบออกไปปั่นจักรยาน ไปตอนเย็นบ้างกลับมาแบบดึกๆบ้างครับ <clears throat> หรือไม่ก็แบบไปตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลับมาเย็นเลยก็เลยแบบ
อืม
เกิดความสงสัยครับเด็กคนหนึ่งแบบว่าทำไมแบบ ทำไมถึงออกไปนานๆไปปั่นจักรยานเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ บางครั้งก็แบบเห็นเขาแบบมีแผลเขาเลอะโคลนมาบ้างบางครั้งก็แบบเห็นแบบว่าเขาแบบมีแผลเลอะโคลนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาขี่เสือภูเขาเป็นแบบ Mountain Bike ครับ ก็แบบสงสัยมาตลอดว่า มันสนุกตรงไหนมันแบบมันเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนแบบเราโตพอที่จะแบบว่าขอออกไปปั่นกับเขาได้
อืม
ก็พอได้ออกไปปั่นกับเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันดีจังมันแบบมันสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบทำให้เริ่มปั่นมาครับ
ทีนี้การจะเข้าสู่โอลิมปิกนะครับพี่เข้าใจว่ามันมีขั้นตอนกระบวนการของมันเยอะแล้วก็บางทีคนนอกอาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ถ้าให้เฟรมอธิบายให้คนที่ไม่ได้แบบคุ้นเคยกับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ช่วยอธิบายให้หน่อยครับว่ามันมีกระบวนการยังไงบ้าง
คือ มันจะเป็นเรียกว่าโอลิมปิกยุคเก่ากับโอลิมปิกยุคใหม่ครับโอลิมปิกยุคเก่าเนี่ยก็จะแบบรุ่นแบบคุณปู่คุณตาเราแล้วแบบว่า50ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็คือยุคนั้นเนี่ยจะสามารถส่งแข่งได้เลย แบบสมัครคล้ายๆแบบลงสมัครแข่งได้เลยครับแล้วก็สามารถส่งได้ทั้งทีมเลยครับ5คน6คนอันนี้คือแบบเฟรมก็สงสัยเหมือนกันตอนแบบ ตอนก่อนหน้านี้เฟรมก็แบบ
อืม
ไปหาข้อมูลมาแบบไปดูรายชื่อมาอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบ ในรายชื่อเนี่ยจะส่งไปแบบ5คน6คนตลอดในโอลิมปิกยุคเก่านะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนยุคมากลายเป็นโอลิมปิกยุคใหม่เนี่ย คือจะเป็นการแบบคัดเลือกด้วยคะแนน ranking ของประเทศแล้วก็ ranking ของส่วนตัวครับ ทีเนี้ยมันก็จะ ยากขึ้นอีกระดับละที่ว่าจะไปแข่งโอลิมปิกได้ครับก็คือต้องไปตามแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆในเอเชียในยุโรปเพื่อที่จะแบบเก็บคะแนนเข้าประเทศแล้วก็เก็บคะแนนเข้าคะแนนส่วนตัวด้วยซึ่ง ทีเนี้ยมันก็จะมีอยู่อีกแยกอีก2อย่างก็คือเป็น personal quota ก็คือโควต้าส่วนตัว ไอ้ personal quota ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบนักปั่นที่เขาอยู่ใน ระดับหัวกะทิของวงการที่เขาแข่งแล้วก็เขาชนะบ่อยๆทีเนี้ยเขาก็จะได้แต้มเข้า
อืม
เป็นแต้มส่วนตัวเขาอะครับ ranking ส่วนตัวเขาก็จะแบบสูงมากๆสูงจนอยู่ในระดับที่ว่า เขาได้ไปโอลิมปิกแล้วก็ตั๋วโอลิมปิกนั้นเป็นชื่อเขาเลย
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือเป็นแชมป์เอเชียครับ
ครับ
เป็นแชมป์ทวีปแต่ละทวีปเนี่ยก็จะเป็น auto เหมือนกันก็คือว่าเป็นแชมป์ปุ๊บ ได้ตั๋วโอลิมปิกทันที อันนี้คือเป็นแบบ personal quota ถ้าอย่างแบบในนักจักรยานไทยเราก็จะเป็นเอโกเมศสุขประเสริฐเพื่อนเฟรมเอง BMX ก็จะเป็น personal quota ครับ
อืม
ตั๋วใบนั้นน่ะก็จะเขียนชื่อของเอเลย
อืม
แต่ว่าอีกอันนึงก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่า เป็น national ranking ครับก็คือ อันดับ 1 ถึง 8 นักปั่นจักรยานที่ดีที่สุดของไทย8คนแรกเนี่ยออกไปลุยแข่ง แล้วก็เก็บแต้มเพื่อที่จะเอามารวมกันในกองกลาง
อืม
แล้ว up ranking เราขึ้นไปอยู่ใน1ใน44ของประเทศ1ใน44ของ1ใน44ประเทศแรกนะครับทีเนี้ยก็จะได้โควต้า ไล่เรียงกันลงมา ว่า ถ้าสมมติว่าประเทศที่ ranking สูงๆหน่อยอาจจะได้แบบ2 3หรือ4อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ประเทศไทยเราก็ แข่งเยอะมากๆปีที่แล้วคือแบบแข่งทั้งปีเลยครับได้แบบเก็บแต้มแบบเล็กๆน้อยๆเก็บทุกแต้มก็ได้มาเป็น โควต้าของประเทศครับ
อืม
ได้มา1ใบ
อา ช่วงที่เฟรมไปอยู่ที่ปารีสแบบเนี้ย มีอะไรที่มัน เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเป็นความท้าทายของเราบ้างไหมครับ
คือ ความรู้สึกตอนที่ได้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาเฟรมไปวันแรกเลยครับแล้วก็นักกีฬายังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพอแบบอยู่ไปอยู่ไปอ่ะเราเริ่มเห็นว่าแบบนักกีฬาเริ่มเข้ามาแล้วก็มีแบบ นักกีฬาที่เป็นแบบว่า ซูเปอร์สตาร์ของหลายๆกีฬาเข้ามาด้วยเราก็แบบเดินผ่าน
อืม
แบบ ยืนตักอาหารข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า ระดับนี้นี่มันแบบ มันน่าตื่นเต้นแล้วก็มัน มันก็บิวความกดดันให้เราได้เหมือนกันครับว่าเฮ้ยเรามาอยู่ในระดับที่แบบไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับ
มันมี culture shock บ้างไหมครับคือพี่อย่างพี่ตามข่าวใช่ไหมเขาก็จะมีการรีวิวบรรยากาศในหมู่บ้านนักกีฬาแบบเนี้ยอย่างเฟรมไปเจอ สถานการณ์จริงๆมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
อืม <coughs> มันก็มีหลายอย่างที่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะครับที่เราแบบเพิ่งเคยได้เห็น
อืม
เพราะว่าในหมู่บ้านนักกีฬาก็อยู่กันแบบ เยอะประเทศมากๆในประเทศแบบ โอ้โฮเยอะมากๆแล้วก็มีหลายๆประเทศที่แบบว่า เราไม่เคยเจอไม่เคยเห็นแล้วก็ เขาก็มีวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่ว่าเขาเอาเข้าไปทำในโซนประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ
อืม
เราก็แบบว่าได้ เหมือนได้เปิดหูเปิดตาได้เห็นอะไรใหม่ๆครับ
อืม แล้วเดี๋ยวอีก4ปีข้างหน้าก็ต้องมาดูกันอีกใช่ไหมว่าเฟรมจะ ได้ตั๋ว ไป
ใช่ครับ
LA ไหมอ่า
ใช่ครับ มันก็ไม่มีอะไรการันตีอะครับว่าจะสามารถไปได้มีการันตีก็คือแบบต้องได้
อืม
personal quota
อืมอืมอืม
อันเนี้ยคือการันตีแน่ๆแหละแบบไม่ว่าเฟรมจะเป็น ได้แชมป์เอเชียหรือว่าจะได้แบบ up ตัวเองด้วยคะแนนที่มันเยอะๆกว่าปีนี้แล้วก็ up ranking ตัวเองให้มันสูงขึ้นจนแบบได้แบบโควตาเป็นส่วนตัวของตัวเองครับ
อืม
ก็จะพยายามให้ได้ไป LA ครับ
คือกิจวัตรประจำวันในทุกๆวันของเราแบบนี้มันต้องทำ อะไรบ้างอะครับเฟรมเพราะพี่เข้าใจว่าการเป็นนักปั่นอาชีพแบบนี้มันต้องฝึกกันหนักมากๆเนาะอืม
ครับ ใช่ครับ ก็คือ นักปั่นจักรยานประเภทถนนเป็นกีฬา Endurance ซึ่ง ตอนแข่งเนี่ยเราก็จะแข่งแบบ อย่างโอลิมปิกก็6ชั่วโมงกว่า ที่แบบอยู่บนจักรยานแบบไม่ได้มีแบบ ช่วงเบรกหรืออะไรช่วงจอดพักก็คือแบบ อยู่บนจักรยานตลอด6ชั่วโมงอะไรเงี้ยการซ้อมมันก็ต้องแบบ เป็นให้ได้แบบนั้นหรือเยอะกว่าด้วยซ้ำครับบางวันเฟรมก็แบบ มีซ้อมแบบ8ชั่วโมง ข้ามเขาข้ามจังหวัดไปอะไรเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆเหมือนกันครับมันเป็นกีฬาที่ ต้องใช้ความอดทนทั้งในการซ้อมแล้วก็การแข่งด้วยครับ
ก็คือมีคนคอยสนับสนุนอยู่เยอะมากๆใช่ไหมครับสำหรับเฟรมอืม
ครับ ก็จะเป็นสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับแล้วก็
อืมอืม
ทีมงานเพื่อนๆที่แบบว่าคอยมาช่วยกันซ้อมทีมงานที่คอยช่วย ดูแลในระหว่างซ้อมเพราะว่าเราเป็น จักรยานประเภทถนนเราต้องแบบซ้อมบนถนนนะครับ ที่แบบว่า ใช้งานร่วมกับ ยานพาหนะอื่นๆรถยนต์ รถ บรรทุกเอยหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เอยเราก็แบบต้องไปแชร์ถนนนะครับเพื่อที่จะซ้อมซึ่งก็ต้องมีทีม
อืม อืม
support เรื่อยๆครับเป็นรถที่คอยตาม
อืม
ปิดท้ายแล้วก็แบบคอยให้เสบียงอะไรเงี้ยเพราะว่าในเรื่องของ การเติมพลังงานมันก็สำคัญมากๆเหมือนกันครับ
ก็คือต้องมี เติมคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมที่เฟรมเคยเล่าให้ฟังก็คือเป็นการให้พลังงานกับร่างกายเพราะว่ามันก็สูญเสียพลังงานไปเยอะในการซ้อมแต่ละครั้งด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ คือ จักรยานยุคใหม่อะจะ เน้นเรื่องโภชนาการแบบ
อืม
เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีเลยครับอย่าง การเติมคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจริงๆอะเราเพิ่งมารู้จัก เมื่อไม่กี่ปีนี้เองว่ามันแบบสำคัญมากๆแต่ว่าเฟรมคิดว่าทางฝั่งยุโรปเขาอะเขาก็มีการแบบทำอะไรแบบเนี้ยมานานมากๆแล้วแหละแต่อันนี้คือเหมือนเป็นสิ่งใหม่ของเราก็คือแบบ เราเพิ่งมาแบบรู้แบบว่า นักปั่นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขาเติมคาร์โบไฮเดรต120 กรัมต่อ1ชั่วโมงในระหว่างปั่นถึง150กรัมเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆแล้วก็ เราก็เพิ่งได้เอามาปรับใช้กับเราอะครับเพราะว่าการที่เราจะ
อืม
take อะไรเข้าไปอะแล้วให้ร่างกายมันแบบ มันรู้จักสิ่งนั้นน่ะครับเราต้องซ้อมด้วย คือเราก็ต้องซ้อมกินด้วยอะครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่าแบบว่า โอเคตอนเราซ้อมเรากินแบบน้ำเปล่าเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแข่งเราไปกิน Carbo drink มันก็ไม่ work อะครับ
อืม จากบทบาทของนักกีฬามาดูบทบาทของการเป็นบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งบ้างนะครับ
ครับ
คือพี่มีโอกาสได้ดูคลิปที่เฟรมถ่ายกับพี่เอิ้นอินทัศน์
ครับ
ผู้สื่อข่าวโต๊ะกีฬาเนาะไปในสถานทูตไทยที่ปารีส
ครับ ครับ
โอ้เฟรมพูดเก่งมากเลยแล้วก็พาไปแบบแนะนำนักกีฬาท่านอื่นๆที่อยู่ในงานเลี้ยงด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับ ครับ
เส้นทางการเข้ามา การพัฒนาตัวเองสู่ การเป็นบล็อกเกอร์แบบเนี้ยคือเราอินกับมันเหมือนกันใช่ไหม
ครับจะบอกว่าตอนนั้นเขินมาก
อืม อืม
<chuckles> พี่เอิญบอก <chuckles> พี่เอิญบอกว่าเฟรมเอาหน่อยเอาหน่อยผมก็แบบ
อืม
เขินไม่ค่อยรู้จักใครเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอยู่คนละกีฬาแต่ว่าพอแบบว่าเข้าไปทักทายเขาก็ตอบรับเราดีอะครับเพราะว่าตอนนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเนี่ยน้องคนเนี้ยเขาแบบเขาทำคลิปเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็แบบ
อืมอืมอืมแต่พูดเก่งมากนะ
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> เออคือมันจุดเริ่มต้นคือเราก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับอืม
ครับใช่ครับ ใช่ครับ คือดูเยอะครับดูเยอะมากๆดูแบบเป็น Vlog เป็นคลิปสั้นคลิปแบบ คือ ตั้งแต่แบบ17-18อะครับชอบดูคลิปของ นักปั่นจักรยานที่เป็นโปรเลยนะครับต่างประเทศเขาแบบว่าเขาทำคลิปกันซึ่งโซนนู้นน่ะเขาทำคลิปกันเป็นแบบปกติ
อืมอืม
อยู่แล้วอะครับคือ เปอร์เซ็นต์เยอะมากๆที่แบบว่าหลายๆคนมากๆนักปั่นทางโซนยุโรปที่เขาแบบจะทำคลิปเขาจะมีช่อง ยูทูบเป็นของตัวเอง ซึ่งเฟรมก็ได้เข้าไปดูแล้วก็ไล่ดูมาตลอด ก็คือดูแบบโอ้โฮชอบมากๆเขาไปแข่งเขาแบบว่าถ่ายตั้งแต่แบบตื่นนอนทำอะไรบ้างแพ็กจักรยานแพ็กของเดินทางเงี้ยครับมันก็เป็นแบบ
อืม
เป็นสิ่งที่เราแบบเสพมาตลอดชอบมาตลอดซึ่งตอนนั้นในไทยก็ไม่มีใครทำ ยิงยาวมาจนถึงตอนที่เฟรมเริ่มทำอะ ก็ยังถ้าแบบว่าเป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติหรือเป็นนักปั่นจักรยานอาชีพอะก็ยังไม่มีคนทำนะครับ
อืม
เฟรมก็แบบว่าจั๊กจี้นิดหนึ่ง <laughs> ตอนที่แบบเริ่มทำเพราะว่าเราแบบ เราไม่มีเพื่อนน่ะครับเราก็แบบ
อืม
<tsk> มันจะเป็นยังไงแต่ว่ารู้สึกว่า มันข้างในมันอินน่ะครับมันอยากทำจริงๆก็เลยแบบอะเริ่มก็เริ่มก็แบบก็ได้เริ่มทำมาประมาณ เกือบๆ3ปีแล้วครับ
3ปีแล้วคือไม่ได้เพิ่งเริ่มใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ไอ้คลิป TikTok ที่เห็นเฟรมพาไปแนะนำหมู่บ้านนักกีฬาอะไรแบบนี้ก็คือมันก็มีพื้นมาก่อนแล้ว
ครับใช่คือก่อน
อืม
คือจริงๆอะเฟรมทิ้ง TikTok ไป พักหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
เฟรมรู้สึกว่ามัน <tsk> ยังจับทางไม่ได้อะ
อืม
ก็เลยแบบไปเน้นแบบ เป็นยูทูบใช่ไหมครับที่มีโอกาสได้ดูที่พี่มีโอกาสได้ดู
ใช่ๆ Road to Olympics เนาะเออ
ก็ ใช่มันแบบอันนั้นก็เป็นซีรีส์ที่ทำก่อนจะไปโอลิมปิกแล้วก็ก่อนหน้านั้นคลิปในยูทูบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคลิปใหญ่เลยคลิปแบบ15นาที20นาทีเป็นแบบเป็น
อืม
Vlog พาปั่นพาเที่ยวพาเดินทาง Vlog วันเดินทางไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบจะไปเน้นตรงนั้นแล้วก็จะไปเน้นแบบ คลิป Reels ที่แบบว่าใน IG อะที่แบบว่าแบบตัดลง
อืมๆ
beat เท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ทิ้ง TikTok ไปจนถึง ช่วงที่ไปโอลิมปิกครับ พอเข้าหมู่บ้านนักกีฬาปุ๊บก็คือ ทุกๆอย่างมันแบบ มันว้าวไปหมดเลยครับมันแบบมีแต่อะไรที่แบบว่าเราไม่เคยเห็น
อืมๆ ครับ
มันน่าตื่นตาตื่นใจมากแบบทั้งระบบการจัดการเอยแบบห้องพักเอย ทุกๆอย่างที่เขาใช้ข้างในอะเราก็เลย ด้วยความที่แบบว่า ความ Content Creator มันอยู่ข้างใน
อามันอยู่ในจิตวิญญาณ <chuckles>
มันอยู่ในจิตวิญญาณมันต้องแบบ มันอยากจะแบบ ถ่ายออกมาให้แบบทุกคนได้เห็นบ้างอะแบบมันก็เลยแบบ ยกมือถือขึ้นมาถ่ายก็เป็น คลิปแรก ในหมู่บ้านนักกีฬาครับ
ซึ่งผลตอบรับมันดีมาก
ใช่ครับดีมาก
ตกใจไหมครับว่าแบบโอ้โฮมีคน แชร์เข้ามาดูกันเยอะขนาดนี้อะไรแบบ
มากครับตกใจมากๆคือ
อืม
คลิปแรกก็เป็นคลิปที่พาไปดูห้องพักนักกีฬา ทีแรกอะตั้งใจว่าจะอย่างที่บอกครับคือทิ้ง TikTok ไปนานแล้วอะทีแรกก็แบบว่าโอเคเดี๋ยวตัดเสร็จถ่ายเสร็จแบบเอาลง Reels IG ลงเพจ Facebook ลงเป็น Shorts ใน YouTube แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ตอนนั้น feel ก็คือแบบว่าเออไหนๆก็ถ่ายแล้ว ก็ลง TikTok ไว้ด้วยแล้วกันก็
อืมอืม
ตื่นมาอีกวันหนึ่งล้านวิว <chuckles> เฟรมแบบ เฟรมอึ้งมากเฟรมก็แบบ ตกใจมากๆครับตกใจมากๆแล้วก็เข้าไปดูในคอมเมนต์คือ ไล่อ่านไล่อ่านก็คือแบบ เป็นช่วงที่ทุกคนให้ความสนใจอยากที่จะรู้ว่าข้างในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็ด้วยความที่เฟรมบอกตั้งแต่แรกครับว่าเฟรมเข้าไปวันแรกที่หมู่บ้านเปิดเลย
อืม
แบบพี่ๆเพื่อนๆนักกีฬาไทยบางคนเขาก็ยังไม่ได้มา ทีเนี้ยก็เลยว่าเออเป็นโอกาสดีที่ว่าเราเข้ามาก่อนแล้วก็ยังไม่มีใครที่ได้นำเสนอตรงนี้ไปเราก็เลย เริ่มทำต่อ
อืม
ก็คือทำคลิปจากคอมเมนต์นะครับว่าแบบว่า คอมเมนต์ที่แบบไปในทิศทางเดียวกัน
อยากดูอะไรอะไรแบบนี้อืม
ใช่ครับไปในทิศทางเดียวกันเยอะๆเขาอยากดูอะไรบ้างแบบเราก็เลือกทำครับ
อืม เฟรมบอกว่ามันมีช่วงที่ทิ้ง TikTok ไปใช่ไหมครับคือตอนนั้นยังจับทางไม่ถูกไหมว่าเราจะทำยังไง
ครับ อืม ใช่ใช่ครับคือตอนนั้นยัง ใช่เลยครับยังจับทางแพลตฟอร์มนี้ไม่ถูกยังจับทาง TikTok ไม่ถูกคือเราก็ เอาคลิปที่ว่าเราตัดลง IG ตัดลงเพจเป็นสไตล์แบบว่า ตัดแบบ beat เพลงกับแบบกับคลิปตัดไปชึบชับๆไม่ได้ไม่มันไม่ได้เป็นแบบคลิปแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เอาแบบคลิปพวกนั้นน่ะพอตัดเสร็จแล้วเราก็กระจายลงทุกช่องทางใช่ไหมเราก็เอาไปลง TikTok มันก็ไม่ work อะครับเพราะว่ามันไม่ใช่คลิปสไตล์
อืมอืม
TikTok เนาะทีเนี้ยมันก็เลยแบบทำให้เราแบบ
ใช่
ทิ้ง TikTok ไปตอนนั้นคือแบบโอ๊ยทำไมมันแบบ มันปั้นไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาพี่
ก็เลยทิ้งไป
เข้าใจตรงนี้เหมือนกันนะ
ใช่ไหมครับ
คืออย่างสมมุติในฐานะนักข่าวอะครับคือตอนนี้มันก็ต้องเข้ามาที่ตลาดออนไลน์มากขึ้นเนาะแล้วพอเวลาเราเริ่มทำอะไรสักอย่างอย่างเช่นใน
ครับ ใช่ใช่ครับ
TikTok เล่าข่าวใน TikTok แบบเนี้ย
ครับ
มันจะมีความรู้สึกว่า อัดไปแล้ว
ครับ
แต่ก็ยังไม่อยากลงอะ
อืม
เนาะไม่รู้ว่าเฟรมมีความรู้สึกแบบนี้ไหมว่าแบบ อัดไปแล้วเราก็ลังเลเหมือนกันว่าจะลงดีไม่ลงดี
ครับ
เสียงตอบรับจะเป็นยังไง
อาครับ
อาประมาณนั้น
เคยเป็นครับมันคือความคาดหวังเนาะมันแบบ
อืม อืม
จริงๆแล้วอะมันคือความคาดหวังลึกๆ ในใจเราแหละว่าแบบว่า คนจะชอบไหมแบบว่าจะมีคนดูไหมครับ ก็มีแต่ว่าอันนี้เป็นแบบเป็นช่วงแรกเลยครับ ที่แบบว่า โอ้โฮทำคลิปใหญ่เลยแบบโอ้โฮแบบตัดดีมากแต่แบบ ยังไม่กล้าลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้พี่สาวครับเขาบอกว่าแบบลงเลยแบบไม่ต้องไปกลัวหรอกแบบลงไปเถอะ ก็เลยแบบว่า ลงๆๆๆทำแล้วก็ลงแบบ ไม่ช่วงที่แบบว่าทำเสร็จแล้วจะลงอะไม่จนแบบคิดน้อยมากแบบเสร็จปุ๊บลงปั๊บ
อืม
แล้วก็มันจะเป็นยังไงก็แบบว่า มันเราควบคุมไม่ได้แล้วอะครับตอนนั้นตอนที่แบบเราลงไปแล้วแบบว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
ก็ปล่อยไปเลย
ก็ปล่อยไปเราก็ทำอันอื่นต่อ
อืม
ใช่ครับก็เหมือนคลิปที่โอลิมปิกอะครับ เฟรมไม่ได้คิดเลย
อืม
แบบไม่ได้คิดเลยจริงๆว่า คลิปเนี้ย มัน viral แน่ๆมันต้องโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดเลยก็แค่แบบว่า ไหนๆก็ตัดเสร็จแล้วอะ
ก็ลงไปเลย
ก็ลงไปเถอะเสียดายมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบเรามีกี่แพลตฟอร์มเราก็ลงไปเถอะเสียดายแค่นั้นเองครับแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่า
เออ
มัน viral ขึ้นมาเฉยเลยทีนี้มันก็
อืมอืม
ต่อๆๆๆๆกันไปเลย
อย่างใน TikTok เฟรมก็เป็นคนตัดเองทำ transition เองอะไรทุกอย่างเลยก็คือไปเรียนรู้มาจากนักปั่นต่างประเทศด้วยไหมครับว่าเขาทำยังไงอะไรแบบนี้
ครับ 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 ก็ได้รับอิทธิพลมาครับ
อืมอืม
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า อย่างที่บอกอะครับว่าเราดูมาตั้งแต่ ดูมานานมากแล้วก็พอมาเป็นยุคที่เป็นแบบ คลิปแนวตั้ง คลิป Reel คลิปแบบ Shorts ยูทูบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเหมือนกันเพราะฉะนั้นเฟรมคิดว่าเฟรมได้รับอิทธิพล
อืม
หรือว่าสไตล์การตัดคลิปการทำ transition เนี่ยมา จากหลายๆคนที่เฟรมดูเลยครับ
แล้วใน YouTube ล่ะครับ Free Frame ใช่ไหมช่องของเฟรม
Feel Frame ครับ
ในนั้นก็จะมีหลายคลิปเหมือนกันคือเฟรมก็ไปมาหลายที่เนาะอย่างเช่นไต้หวันอะไรแบบเนี้ยคือเฟรมมีทีมตัดไหมหรือว่าอันนี้คือเฟรมก็เป็นคนตัดเองด้วยอะไรแบบนี้
ใช่ๆครับ คือ ถ้าล่าสุดจะเป็นซีรีส์ Road to Olympic อะครับอันเนี้ยมีทีมตัด
อืม
เพราะว่าเราอยากให้มันเป็น เราอยากให้คุณภาพของคลิปมันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อยากให้มัน
อืม
mood มันแบบว่าเป็นแบบ documentary แบบที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบมีทีมตัดเพราะว่าให้เขาแบบช่วยตัดช่วยเกรดสีแต่ว่าคลิปก่อนหน้านั้นน่ะที่แบบไปไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเฟรมตัดเองครับใช่ถ่ายเองตัดเองครับ
อืม อืม คือสารคดี4ตอนเนี่ยน่าสนใจมากนะครับทุกคนคือว่างๆลองไปค้นดูได้เนาะใน channel ของเฟรมก็คือมันจะบอกเล่า
ครับ
เส้นทางสู่การไปโอลิมปิกก็จะเห็นว่าเฟรมเนี่ยโหต้องทุ่มเทกับการฝึกซ้อมมากขนาดไหนเนาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่แต่ละคนจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้นะครับแต่ทีนี้พี่สงสัยอย่างหนึ่งคือเวลาเราตัดลงใน
ครับ
TikTok ในโซเชียลมีเดียเนี่ยโอเคแหละคนก็มาดูแต่ว่าเมื่อเราทำหน้าที่เป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยแบบเนี้ย
อา ครับ
เราก็ต้องลงคลิปในออนไลน์ด้วยมันมีเสียง วิจารณ์อื่นๆเข้ามาบ้างไหมว่าทำไมเราถึงไม่ concentrate กับการเล่นกีฬา ไปทางเดียวให้หมดทำไมถึงต้องใช้เวลามาลงคลิปบนโซเชียลมีเดียด้วยอะครับ
ครับ จริงๆจะเล่าให้ฟังก่อนว่า ตั้งแต่เฟรมเริ่มทำมาครับจนมาถึงตอนนี้ก็เกือบ 3 ปีละ
อืม
คือ ก่อนที่จะมาถึงโอลิมปิกอะครับเฟรมก็ทำมาตลอดเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นที่รู้จักกันในเหมือนว่าเป็นที่รู้จักกันในโซนของเป็นนักปั่นจักรยาน แล้วก็ ทุกคนก็เห็นชอบเห็นดีเห็นงามชอบ
อา
ว่าอุ๊ยดีเฟรมแบบชอบดูมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกครับยังไม่มีนักกีฬาจักรยาน เป็นที่เป็นทีมชาติไทยหรือว่าเป็นนักปั่นจักรยานอาชีพของไทยที่แบบที่ทำ
อืม
แล้วก็คนในวงการก็ชอบคือตอนแรกเราเป็นที่รู้จักกันแค่ในกลุ่มนี้แต่ว่าพอไปถึงโอลิมปิกปุ๊บแล้วคลิปมันไวรัลขึ้นมาครับ
อืม
มันเหมือน ประตูหลายๆบานมันเปิดออกเปิดออกเปิดออกจากแบบหลายๆทิศทางรอบตัวเฟรมครับ ทีเนี้ยจากที่แค่อยู่ในโซนที่เป็นแบบนักปั่นจักรยานเนี่ย เริ่มมีแบบว่า ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาละจาก โซนอื่นจากในวงการอื่นเขาก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาทีนี้พอคนเยอะขึ้นแล้วก็มันไม่ได้บางคนบางกลุ่มเขาไม่ได้
อืม
relate กับเราครับเขาไม่ได้เข้าใจว่า
อืม
อ๋อเราทำมานานแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดเสียง วิพากษ์วิจารณ์แบบมีคอมเมนต์ที่ อาจจะ ไม่ค่อยเห็น
ไม่น่ารัก
<chuckles> ก็ใช่ครับใช่ครับแบบก็แบบไม่ค่อยเห็นดีเห็นงามกับเราเท่าไรไม่ค่อยแบบ
<laughs> เปล่า อืม อืมๆๆ
ไม่ค่อยถูกใจแบบว่า มีเยอะมากครับ
อืม
ช่วงโอลิมปิกนี่ตั้งแต่ เหมือนมันไล่ level ขึ้นไปครับตั้งแต่คลิปแรกมันเริ่มไล่ระดับความรุนแรง
อื
<chuckles> ขึ้นไปก็
มๆๆ
มีค่อนข้างเยอะแล้วก็อ่าน ทุกอัน
เฟรมอ่านทุกคอมเมนต์เลยไหมครับเป็นคนอ่านทุกคอมเมนต์
อ่านทุกอัน อ่านครับแล้วก็
อืม
กดไลก์ด้วยกดไลก์แต่ว่าไม่ได้ตอบนะครับเราแค่มากรองเองอะครับ
อืม เรามีกลไกในการ รับมือกับอะไรแบบนี้ยังไงบ้างอะครับคือถ้าสมมุติอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวซึ่ง
<chuckles> ครับ
มันก็เจอเหมือนกันนะเวลาเราทำข่าวแบบเนี้ย
ครับ ครับ
คลิปมันก็ไม่ได้ตอนนี้มันไม่ได้อยู่แค่หน้าจอทีวีอะนะครับมันก็ไปโลกออนไลน์มีคอมเมนต์มาหลากหลายทั้งบวกกับลบอะไรแบบนี้
อืม ครับ ครับ
เฟรมมีวิธีการ handle สิ่งแบบนี้ยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกตรงๆเลยครับพี่ว่า นอย
อืม
ยังไงก็นอยครับ
ใช่มันนอย
ช็อตแรกอะครับที่แบบ noti มันเด้งขึ้นแล้วเราแบบยกขึ้นมาอ่านอะ แล้วถ้ามันเป็นแบบคอมเมนต์ที่ แบบทิ่มแทงกันด้วยอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับยังไงยังไงก็เสียใจครับยังไงก็นอยแต่หลังจากนั้น
อืมอืม
สำคัญมากๆว่าเราจะทำยังไงกับมันสำหรับเฟรมเองเฟรมคิดว่าการที่ ด่ามาด่ากลับหรือว่าแบบว่า ไปแบบว่าฟาดฟันกันในคอมเมนต์อะไรเงี้ยมัน ไม่ใช่ทางเท่าไหร่
อืม
เฟรมคิดว่า ถ้าเราได้ประโยชน์อะไรจากคอมเมนต์เนี่ย มันก็ดีแต่ว่าถ้ามันเป็นการที่แบบว่าเป็น อคติล้วนๆเป็นอารมณ์ล้วนๆโดยแบบไม่มีเหตุผลเลยเราก็แค่ กดไลค์ไว้บอกให้เขาได้รู้ว่าโอเคถึงแล้วนะแต่ว่าขอไม่คุยด้วยละกัน
อืมอืม
เฟรมคิดว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเขาในอนาคตด้วยครับวันหนึ่งถ้าสมมติว่า เขาโตขึ้นเขามีความคิดที่เปลี่ยนไปเขากลับมาดู แล้วเขาก็กลับมาเห็นว่าเฮ้ย วันนั้นตอนนั้นทำไมเราไปแบบคอมเมนต์อะไรแบบนี้ให้ ลงไปเขาอาจจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปเลยก็ได้เปลี่ยน mindset ตัวเองไปเลยก็ได้ซึ่งตรงนี้เฟรมคิดว่า
อืม
เนี่ยแหละครับคือการจัดการในแบบของเฟรม
คือเฟรมก็จะแยกระหว่าง fact กับ
ครับ
คือข้อคิดเห็นที่มันเอาไปปรับใช้ได้กับสิ่งที่มันเป็น
ใช่ใช่ครับ
toxic ที่มันผ่านคอมเมนต์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ คือบางคอมเมนต์มันก็เป็นแค่คอมเมนต์จริงๆครับ
อืม
แต่ว่าบางคอมเมนต์น่ะมันมีข้อเท็จจริงอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ซึ่งถ้าเราแบบกรองแล้วเราแยกออกมาได้ว่าโอเคอันนี้เป็นแค่คอมเมนต์อันนี้เป็นมีข้อเท็จจริงด้วยนะ ถ้าอันไหนที่มันมีข้อเท็จจริงครับเฟรมจะมาปรับใช้กับตัวเองเลยแล้วก็ จะขอบคุณเขาด้วยครับแบบขอบคุณมากๆเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งมันก็สะท้อนเป็นเหรียญสองด้านของยุคใหม่เหมือนกันเนาะกับการที่เรา
อืมจริงครับจริง
ต้องอยู่ในแพลตฟอร์มแบบนี้
ใช่ครับ
บางทีเนี่ย หลายๆคนคือคอมเมนต์แหละเพราะว่ามันไม่ได้เปิดหน้าอยู่แล้วบางทีก็เป็นแอ็กหลุมอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็พร้อมที่จะพ่นทุกอย่างที่มันแบบ
อืม ใช่ใช่ครับ อืมจริง ใช่ๆ
ไม่ดีต่อจิตใจของคนที่แบบโดน
ครับ
ออกมาด้วย
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่เลยจะเป็นแบบ แอ็กหลุม
อืม
แอ็ก หมาแมวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีหน้าแล้วก็แบบชื่อก็แบบเป็นแบบ
อืมๆๆ อืม
เป็นแอ็กหลุมอะไรอย่างเงี้ยเฟรม ใช่ครับถึงแม้ว่าเฟรมจะแบบจัดการด้วยวิธีที่ค่อนข้างที่จะโอเค แต่เฟรมมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่า ในสังคมเราอะครับ ถ้าแบบน่ารักต่อกันสักหน่อยหนึ่งแบบว่า โอเคแหละคือ มันอยู่ห่างกันน่ะครับคนก็เลยกล้าทำอะไรแบบนี้มากขึ้นเนาะในยุคนี้อะครับคือมันไม่ได้มาอยู่ตรงหน้ากันแบบเนี้ย
อื มๆๆ
แล้วก็แบบว่า คอมเมนต์ใส่กันน่ะแต่มันอยู่ไหนต่อไหนกันไม่รู้อะครับก็ สามารถพิมพ์ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เฟรมคิดว่า
อืม
สังคมเรามันน่าจะ น่าอยู่แล้วก็แบบ โลกน่าจะสงบสุขมากกว่านี้ถ้าสมมุติว่า ไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านไปเลยใช่ครับคือแบบถ้าคุณไม่ชอบอะก็แค่นิ้วโป้งเอง
ปล่อยผ่านไปเออ อืมๆ
เปิดมา นักกีฬาคนนี้ไม่ชอบเลยมาทำคลิปอะไร ก็ผ่านไปแค่นั้นผมก็ไปแล้วครับ
อืม
<chuckles> แค่นั้นแบบเฟรมก็ไปจากสายตาคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้
อืม
มีความจำเป็นที่จะต้องมาคอมเมนต์ ทิ่มแทงกันด้วยอารมณ์อะไร
แผนของเฟรมต่อจากนี้มีแผนจะทำอะไรต่อบ้างอะครับ
หลังจากนี้ ก็ยังโฟกัสในเรื่องของการเป็นนักกีฬา
อืม
จักรยานเหมือนเดิมเป้าหมายก็คือ ถ้าเป้าหมายใหญ่ๆใหญ่ๆเลยก็คือโอลิมปิก
อื
ที่ LA ครับ LA 2028 ส่วนเป้าหมายรองลงมาก็จะเป็นในระหว่างนั้น
ม
4 ปีนี้ก็จะ อยากที่จะแบบว่า ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในรายการต่างๆ ที่ว่าเรายังทำไม่สำเร็จ อย่างเช่นชิงแชมป์เอเชีย
อืม
เอเชียนเกมนะครับ แล้วก็รวมถึงซีเกมที่ไทยในปีหน้าด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้เฟรมนะครับ วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอกันกับ อินฟลูท่านหนึ่งที่ปั่นจักรยานได้เก่งมากด้วยนะครับ ดีใจได้คุยกันในหลาย ๆ บทบาทด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะนักปั่นอาชีพเท่านั้นแต่ว่ารวมไปถึงบทบาทของอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์ที่ทำคลิปต่างๆ
ครับ
มาให้คนไทยได้ดูแล้วเขาก็ไม่เคยได้เห็นแล้วเขาก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าชีวิตในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยเป็นยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณเฟรมมากครับ
ครับ ครับ